สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับ สุผู้สุคน เอามื้อนี้หน้างาน ยกร่องปลูกมันนะครับ พิกัดนาหนองแฝกนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณ 6 ไร่นะครับ แปลงหนึ่งทางเข้า 4 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่นะครับมื้อนี้ <coughs> เบิ่งร่องมันครับ คือเก่าครับ ร่องใหญ่ จัดเต็มคือเก่า เมตร 10 นะครับ เมตร 10 ความกว้างเมตร 10 นะครับผม กับหางชักร่อง ฐานใบคู่ พร้อมหยอดปุ๋ยครับผม แต่ว่าปุ๋ยบ่ได้หยอดนะครับ ชักซื่อๆ เพิ่นบ่ได้หยอดปุ๋ยนำนะครับ <coughs> ไปครับ ไปลุยกันต่อ ไป ไป ลงร่องไปเลยนะครับ ต้องไปเร่งมันยาก เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ผลงานออกมาก็จะประมาณนี้นะครับผม พอดีสวยงามนะครับ สวัสดีครับ